สวัสดีครับคลิปนี้นะครับอยู่กับแบร์บือระเฮงนะครับมาดูทุเรียนสายพันธุ์บือระเฮงนะครับของอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับ เจ้าของต้นทุเรียนเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับต้นทุเรียนสายพันธุ์บือระเฮงเนี่ยความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า คือจะเล่าจะเล่าประวัติความเป็นมาคือทุเรียนทองบราฮิงเนี่ยเดิมเกิดจากที่เราผมปลูกเมล็ด
ครับ
แต่นิสัยของผมก็คือ จะไม่ซื้อหรือถ้าสมมติว่าซื้อซื้อพันธุ์ผมจะไม่ซื้อแต่ปลูกทุเรียนฝั่งนู้นก็ปลูกผมจะใช้ทุเรียนบ้านเป็นเป็นเป็นหลักเลยเพราะว่าผมชอบทางด้านนี้ไงชอบปลูกทุเรียนบ้าน
อืม
ตอนนั้นตอนที่ปลูกฝั่งนู้นก็ปลูกฝั่งนี้ก็ปลูก
อืม
แต่พอไปเจอฝั่งนู้นไปเจอ ราคากิโลห้าบาทเองผมก็จำได้ แล้วก็ฝั่งนี้ยังไม่ทันได้ได้เสียบตอนนั้นจะเสียบหมอนทอง
ครับ
อ่าพอหลังจากนั้นพอราคาฝั่งนู้นมันมันไม่จงใจก็ราคามันถูกผมก็ทิ้งเลยฝั่งนั้นทิ้งเลย
อืม
ตั้งแต่ที่ผมปลูกยางอ่าตัดต้นยางขณะว่ากิ่งที่ขึ้นมันใหม่นี่ได้กรีดยางมาอีกแสดงว่าผมทิ้งยี่สิบปีไม่ได้มาดูแล
อ๋อยี่สิบปีนะครับทิ้งไปยี่สิบปีครับ
อ่ายี่สิบปี นะยี่สิบปีเพราะนี่แหละความความเป็นมาที่ว่าทุเรียนบ้านนี่เกิดจากทุเรียนทองบราฮิงนี่เกิดจากทุเรียนบ้าน
ครับ อืมปลูกปลูกไว้กี่ต้นครับตอนนั้นทุเรียนบ้าน
อ่าผมปลูกมาเกือบยี่สิบต้นนั่นแหละแต่ที่เหลือที่ว่าไม่ตายมีสิบเอ็ดต้นจะมีอีกที่หนึ่งที่ปลูกทุเรียนบ้านน่ะแต่ตรงนี้มีแค่สามต้น
อ่า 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 ครับ
แต่ต้นที่ไม่ดีก็ตัดแล้วไงตัดนะไว้ไว้ตัวนี้ต้นเดียว
อืมครับรสอ่าลักษณะเด่นของบือระเฮงเนี่ย แตกต่างจากแตกต่างจากทุเรียนทั่วๆไปเช่นหมอนทองยังไง
เอ แต่ อ่าแตกต่างตรงที่ว่าตรงที่ว่าหนึ่งคือมันจะไม่มี
อ่า
เส้นใยนี่ไม่มีเลย
อืม
แล้วก็มันจะมีกลิ่นดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะมันก็ว่าว่าดอกมะลิมันจะมีอย่างนั้นแหละแต่ทุเรียนนะทุเรียนกลิ่นทุเรียนชัดเจนอยู่แล้วแหละแต่มันจะมีปะปน
อืม
อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีมันจะมีต้นอื่นมันมันอยู่ชิดกับอันนี้ก็มีเสร็จเหมือนกันผมไม่รู้นะ
อ่า อืมอืม
แต่ว่าเรื่องเอ่อกินแล้วนะเขาเขาเรียกอะไรละ เออนั่นเขาเรียกอะไรละมาเก้มาเก้อะไรนะ
อ่ามันมันมันเรออ่ามันเรออ่า
อ่ามันไม่แรงอันนี้แน่นอนมันไม่แรงคือคุณข้างๆไม่รู้เลยว่าเรากินทุเรียน
ครับ อืม อ่า
อ่าแสดงว่าอันนี้ถ้าถ้าเป็นพวกทุเรียนอื่นใช่ไหมล่ะ
อืม
มันกลิ่นมันจะแรงคนข้างๆมันรู้เลยว่าเออมึงกินทุเรียนอันนี้รู้แน่นอนแต่อันนี้ไม่รู้มันจะเบามากเลยแล้วแล้วก็มัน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 ไม่แรงมันไม่แรง
อืม ครับ อืม อืมครับครับ
ข้อข้อดีนั่นแหละ
คนรู้จักต้นสายพันธุ์บือระเฮงได้ยังไงครับ
อ่าตอนนั้นตั้งแต่ปีหกสี่ตอนนั้นมันจะมีกาเสียงอำเภอ
อ่า
เขาก็จัดอ่าเขาเรียกว่า อ่าประกวดประกวดทุเรียนพันธุ์ทุเรียนทุเรียนบ้าน
ครับ ครับ อ่าอ่าทุเรียนบ้าน
แต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนไม่มีเพิ่งจะมีปีปีหกสี่
ครับ อ๋อเพิ่ง
เมื่อสองสามปีที่แล้วละปีหกสี่
ครับ
พอหลังจากนั้นผมก็เออทุเรียนของผมก็อร่อยแต่คนอื่นไม่ไม่รู้นะคนอื่นไม่รู้นอกจากคนที่บ้าน
อ่า อืม ครับ
ลูกเมียคนที่บ้านผมเองก็รู้ว่าต้นทุเรียนนี้อร่อยแต่คนอื่นไม่รู้พอหลังจากนั้นเออน่าจะลองลองไปไปไปส่งไปไปประกวดหน่อย
ครับ อืม
ก็เลยส่งไปตั้งแต่ปีหกสี่นั่นแหละ
ครับ
พอพอส่งไปปั๊บ มันได้ที่หนึ่งผมว่าเออไม่น่าเชื่อว่าเออมันได้ที่หนึ่งพอได้ที่หนึ่งเขาก็ถ่ายรูปไง
อ่าเอออืม
ถ่ายรูปผมถ่ายแล้วก็ทีนี้มีคนทางกรุงเทพเขาก็ดูว่าเออ
อ่า
ชื่อชวากรน่ะแหละคนนู้นมันเขาเขาจะชอบมากเลยเรื่องทุเรียนเนี่ย
อ่า อืมครับ
เออติดต่อผมว่าเออจะจะมามาดูต้นต้นแม่มันแหละอยู่เจ้าของมาอยู่ที่ไหนก็เอาเบอร์มาก็
อืม ก็คือมันคือต้นนี้ต้นแม่มันอ่าอ่า
เออเออแกก็มาหลายรอบเลยแหละมาที่ต้นนั่นแหละ
ครับ ครับ
แกก็ดูแลดูแลเรื่องเรื่องเนี่ยต้นต้นทุเรียนน่ะบางแกใส่ปุ๋ยให้อะไรก็ให้ปุ๋ยด้วยแหละให้ผมว่าใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนนี่แหละเพราะว่าเขาลงรายกับทุเรียนนี่มากเลย
อืม ครับ อืมครับครับครับ
นั่นแหละความเป็นมาความเป็นมา
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อืมครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ